ไปกัน ไปเที่ยวเขาใหญ่กัน ไปผาเดียวดาย ซึ่งเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม หลังจากที่ปิดช่วงหน้าฝนเพื่อให้ธรรมชาติได้ฟื้นฟู ถนนขึ้นอุทยานอยู่ในสภาพดีมาก ขึ้นมานิดเดียวก็เห็นทิวเขาแล้ว แวะพักตรงจุดชมวิวกิโลเมตรที่ 30 ตอนนี้มีร้านกาแฟด้วยนะ แถวนี้จะเป็นทุ่งหญ้ากว้าง แล้วก็จะมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติทุ่งหนองผักชี มีหอดูสัตว์ด้วย และเราก็จะผ่านตรงส่วนที่เป็นที่ทำการอุทยาน แล้วก็มีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอยู่บริเวณนี้ วันนี้อากาศดีขอแวะอีกที่นะ ตรงนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำสายสอน ได้ยินเสียงนกไหม ลานจอดรถเล็กๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็ทางเข้าอยู่ตรงนี้นะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาเดียวดาย จะเดินเป็นวงรอบ จุดเริ่มต้นแล้วก็กลับมาสิ้นสุดที่เดิม ระยะทาง 445 เมตร Let's go ไปกัน เดินง่ายมาก เป็นทางเดินไม้ทั้งหมด ระบบนิเวศผาเดียวดายเป็นยังไง ดูสิ ทางเดินเป็นไม้ตลอดทางเดินสบายมาก เราจะได้ไม่ไปรบกวนธรรมชาติเนาะ อ๋อ อันนี้คือเฟิร์นตีนตุ๊กแก เต็มเลย
ทั้งมอสทั้งเฟิร์น อยู่ข้าง เอาเรามาถึงจุดไฮไลท์ที่เป็นหน้าผาแล้วนะ คนเยอะเลยอะ แต่ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลย เมฆหมอกเต็ม
ที่โล่งๆไม่มีคน แต่มีฝน
แล้วฝนก็ตกลงมาจนได้ คนก็เลยหายไปหมดเลย แต่เราว่าก็สวยดีนะสดชื่นมากเลย
นู่นนะป้ายอยู่นู่นผาเดียวดาย
แต่ก็จะเดินลำบากนิดนึง
เดียวดายจริงเลยวันนี้
ก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะ อาจจะลื่นตกไปได้ ตรงนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่จุดนี้ด้วย
เห็นแล้วเนี่ย
ตอนนี้น้ำเยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆ
ขับรถต่อขึ้นไปอีกนิดนึงประมาณ 600 เมตร ตรงนี้ก็จะเป็นผาตอมใจ ซึ่งเป็นพื้นที่ของกองทัพอากาศ ซึ่งเปิดให้ขึ้นมาชมวิวได้ จบทริปสั้นๆอีกหนึ่งทริป เขาใหญ่ใกล้แค่นี้ไปเที่ยวกัน